สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มากลับมาเจอกับเก็ทอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เก็ทจะพาเพื่อนทุกคนเนี่ยมา Take note with me กัน ซึ่งในวันนี้นะคะ เก็ทจะใช้ปากกาเพียงแค่ 3 สีเท่านั้นนะนี่นะคะก็จะเป็นปากกา 3 สีที่เก็ทจะใช้ในวันนี้ แล้วเก็ทก็จะไม่ได้ใช้โพส
อิทนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเทปเนี่ยก็ไม่ได้ใช้สติกเกอร์ต่างๆ ก็ไม่ได้ใช้นะคะ จะใช้แค่ปากกาแค่นี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเครื่องเขียนใช่ไหมหรือว่าอาจจะมีปากกาแค่ไม่กี่สี หรือว่าไม่ได้สะสม แต่ว่าก็อยากจด short note จดสรุปสั้นๆ ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยว
วันนี้เก็ทจะมาทำให้ดูกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มจดสรุปกันเลยค่ะ
ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเก็ทก็เอาปากกาสีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะคะ มาเขียนสลับสีกันตรงชื่อหัวข้อค่ะ พอเก็ทเขียนเสร็จแล้วนะคะ เก็ทก็จะเอาปากกาสีดำมาตัดเส้น ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตัดเส้นตามเก็ทก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้กันตามแบบที่ชอบเลยนะ พอเสร็จแล้วนะคะ เกดก็จะทำให้เขาเนี่ยมีมิติขึ้นมานะคะ เป็นโดยการเขียนแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เกดก็จะมาวาดรูปดาวนะคะ โดยการใช้ปากกาแค่3สีนี้นะคะ ในการตกแต่งเลย ก็จะวาดแบบนี้แหละค่ะ ต่อมาก็จะวาดเป็น3ขีดแบบนี้เลย แล้วก็ตามด้วยการตัดเส้นนะคะ มันทำให้ดูแบบสวยขึ้นแล้วก็เด่นขึ้นนะ มาเริ่มที่เนื้อหานะคะ เกดก็จะเขียนชื่อหัวข้อนะคะ แล้วก็ตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดห่วงพอเสร็จแล้วนะคะ เกดก็จะเอาปากกาสีเหลืองเนี่ยมาสร้างเงาให้เขานะคะ มันก็จะดูน่ารักปุ๊กปิ๊กขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคน กลับมาที่หัวข้อเนี่ยนะคะ เกดรู้สึกมันโล่งไป เกดก็เลยเอาปากกาเนี่ยมาจุดๆเล็กๆแบบนี้นะคะ สลับสีกัน ข้อนี้นะคะก็แต่งตามสไตล์เพื่อนๆเลยนะ แต่ว่าเกดก็แบบชอบอะไรที่มันรกๆอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ต่อมานะคะ เกดก็จะวาดเป็นรูปแบบว่าปอดตรงนี้นะคะ เพื่อรู้ว่าแบบปอดเนี่ยมันเกี่ยวกับการหายใจของเราเนาะ ก็เลยวาดไปนะคะ เพื่อความแบบน่ารักหน่อยๆเนาะ มาเริ่มที่เนื้อหาของหัวข้อนี้นะคะ เกดก็เอาปากกาสีเหลืองเนี่ยมาเขียนวงกลม แล้วก็เขียนชื่อหัวข้อย่อย พอเขียนเสร็จเกดก็เอาปากกาสีม่วงนะคะ มาเขียนยึกๆแบบนี้ค่ะ มาเริ่มที่เนื้อหาของหัวข้อนี้นะคะ เกดก็จะเขียนเป็นขีดลงมาแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยเขียนเนื้อหาลงไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ เกดก็ไปเขียนเนื้อหามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เกดก็จะมาเขียนโน้ตนะคะ คำศัพท์ไว้ข้างๆตรงนี้เลยค่ะ พอเขียนเสร็จก็เอาปากกาสีเหลืองนะคะมาตีกรอบ ตามด้วยเขียนคำว่าโน้ตนะคะ สลับสีกัน แล้วเกตนะคะก็วาดเป็นดาวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ระบายสีข้างใน แล้วก็ ตัดเส้นแบบนี้เลยค่ะ มาเริ่มที่หัวข้อย่อยข้อที่2นะคะ ก็จะทำเป็นวงกลมเหมือนหัวข้อแรกเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนยึกๆนะคะ เพราะว่า2หัวข้อนี้นะคะ มีความสำคัญเท่ากันนะคะ เราจะต้องทำให้มันเหมือนกันเลยนะคะ แล้วเกดก็เขียนเนื้อหาลงมาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีตัวอย่างของแต่ละหัวข้อ เกดก็จะเอาปากกาสีส้มนะคะ มาเขียนยึกๆ เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างเหมือนกัน มาเริ่มที่หัวข้อใหญ่ข้อที่2นะคะ เกดก็เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาตีกรอบต่อเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็วาดห่วงนะคะ แล้วก็สร้างเงาด้วยปากกาสีเหลืองนะคะ เหมือนเดิมเลย ในส่วนตรงนี้นะคะ เกดก็จะเขียนเป็นเนื้อหา แล้วก็อันนี้นะคะ ปากกาคือมันแบบว่าหมึกขาดขาดหายๆก็เลยลองเปลี่ยนแท่งดู อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เกดใช้ในคลิปนี้นะคะ เกดก็จะทิ้งวาร์ปไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อย่อยนะคะ เราก็จะใช้เป็นปากกาสีเหลืองเนี่ยมาทำวงกลมเหมือนเดิม แล้วก็เขียนชื่อหัวข้อเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เกดจะไม่ได้ทำยึกๆสีม่วงนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นสีส้มแทนนะคะ เพราะว่ามันเป็นหัวข้อใหญ่ข้อที่2แล้ว ตรงนี้นะคะ เกดก็เขียนเนื้อหาอยู่ค่ะ แล้วก็เขียนตัวอย่างนะคะ เกดก็จะใช้เป็นสีม่วงแทนนะคะ จากด้านบนเป็นสีส้ม แต่ว่าเราใช้เป็นสีม่วงแทนค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาไฮไลท์ด้วยปากกาสีเหลือง ก็จะเป็นแบบว่าเน้นในสิ่งที่มันเด่นๆที่เราจะต้องจำเลยนะคะ ก็จะ ทำให้มันแบบจำง่ายขึ้นเนาะ ต่อมาเกดก็จะวาดรูปประกอบด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย เกดไม่ได้วาดรูปประกอบเลยนะ หรือว่าอาจจะมีบ้างแต่ว่าน้อยมากๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีโอกาสที่แบบเนื้อหามันจะได้วาดรูปเลย วันนี้เกดก็จะมาวาดรูปประกอบกันค่ะ มันก็จะช่วยให้จำง่ายขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เกดก็จะวาดเป็นในส่วนของอะมีบาแล้วก็พารามิเซียมนะคะ ก็จะมาลงสีของ น้องกัน อันนี้เกดต้องขออนุญาตเพื่อนๆเนี่ยลงสีฟ้าหน่อยนะคะ เพราะว่าคือแบบมันจะต้องเข้าใจอย่างจริงๆนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างของมันเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย สรุปเรื่องอื่นนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องใช้เหมือนเกดเนาะ ในส่วนของน้องพารามิเซียมเนี่ย เกดก็จะใช้เป็นสีเหลืองๆน้ำตาลนะคะ มาระบายด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เกดก็จะมาเขียน การเข้าออกของออกซิเจนนะคะ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ชี้ลูกศรแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาสีเหลืองนะคะกับสีส้มมาวงกลมแบบนี้เลยค่ะ มันจะได้ไม่แบบว่าสีใดสีหนึ่งหายไปมากเกินไปนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวนี้นะคะ เก็ทแอบเศร้านะคะ เพราะว่ามันรู้สึกไม่น่าตัดเส้นเลยค่ะทุกคน พอรู้สึกว่ามันยิ่งทึบไปกันใหญ่นะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าลบกลัวมันจะเล็กกว่าเดิม ต่อมาอันนี้เกดจะวาดเป็นเทปนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเกดไม่ได้ใช้เทปหรือว่าใช้เป็นสติกเกอร์โพสอิทต่างๆนานาเลยนะคะ จะใช้แค่ปากกาเท่านั้นเลยนะ ต่อมานะคะ รู้สึกว่าตรงนี้มันโล่งเกินไปนะคะ เกดก็จะวาดเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อคั่นสายตาเนาะ แล้วก็เอาสีเหลืองกับสีม่วงมาระบายแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาเกดก็จะมาไฮไลท์นะด้วยปากกาสีเหลืองเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ การจดสรุปของเกดในวันนี้
ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นแนวแบบว่าเปลี่ยนแนวแล้วก็เปลี่ยนโทนนะคะ การจดสรุปของเกทเนี่ย Take note with me เนาะ มันก็จะเป็นแบบว่าเปลี่ยนตามสไตล์ของเราไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนไปใช้กับตัวเองได้เลยนะคะ วันนี้เกทก็ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถติดตามเกทนะคะ เพราะว่าเกทเนี่ย
ทำ studygram นะคะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรียนชีวิตประจำวันของเก็ทแบบว่าจดเลคเชอร์จดสรุปนะคะ เกตก็จะถ่ายลงเนี่ยแล้วก็อัพทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามหรือว่าจดแล้วเนี่ยก็สามารถแท็กมาได้เลยนะคะใน IG Get X Study ค่ะ
นะคะเกทก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย